ต่อไปก็ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ อันนี้คือหลักที่หนึ่งนะคะ ต่อไปพันหนึ่งครั้ง แทงไปตรง โซ่ตรงนี้นะคะ พันขึ้นมา หนึ่งครั้งจะได้สองหลัก นะคะ ตรงนี้คือหนึ่ง สอง นะคะ จากนั้น ปล่อยคาไว้อย่าเพิ่งไปรวบนะคะ แทงมาตรงนี้ หลักเดิมนะคะ ไปสองครั้ง หลักที่เมื่อกี้แทงอะนะคะ สองครั้ง เห็นไหมคะ จะได้ทั้งหมด สี่หลัก ต่อไป แทง หลักต่อไป เมื่อกี้หลักโซ่ใช่ไหมคะ อันนี้หลักใหม่คือหลักที่สอง แทงลงไปอีกสองครั้ง นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ จะได้ทั้งหมดหกหลัก หกห่วงอยู่ข้างบน นะคะ จากนั้นพอได้หกห่วงปุ๊บ รวบ ตอนรวบก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ที่จะจะหลุดอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ต่อไปทำเหมือนเดิม นะคะ ทำเหมือนตรงนี้ให้ให้ครบรอบ ฉะนั้น เริ่มต้นด้วยอะไรคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม จากนั้น พันหนึ่งครั้งแทงเข้ารูเดิม รูโซ่เมื่อกี้นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็ พัดดึงไหมออกมาให้ได้สองห่วงนะคะ จากนั้น หมุนหนึ่งรอบ ไปที่ รูเดิม รูเดิมนะคะ สองครั้ง หนึ่ง สอง ต้องพยายามจับอย่าให้ไหมหลุดนะคะ อย่าให้ห่วงหลุด จะได้เท่าไหร่คะ สี่ห่วงละ ต่อไป หลักใหม่ใช่ พันสองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ จะได้ทั้งหมดหก แล้วก็รวบ นะคะ เอาใหม่นะคะ รวบหนึ่งสองสามนะคะ พันเข้าไปหนึ่งครั้งแทงไปที่รูโซ่เมื่อกี้นะคะ ต่อไปแทงหลักเดิมสองครั้ง หนึ่ง สอง นะคะแทงหลักใหม่สองครั้ง หนึ่ง สอง พอได้หกห่วงแล้วก็ทำไมคะรวบ แล้วก็ของหนึ่งสองสาม เอาใหม่ค่ะ พันหลักโซ่หนึ่ง นะคะ ต่อไปพันหลักเดิม สองครั้ง นะคะ ต่อไปพันหลักใหม่สองครั้ง หนึ่ง สอง พอได้ครบหกห่วงแล้ว ก็รวบ เนี่ยค่ะทำไป ให้ครบสิบสองหลัก นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าพอครบสิบสองหลักแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป ความจริงการถักนะคะ เทคนิคการจับไหมอะค่ะ บางท่านนะคะจะหมุนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะไม่สะดวกเอาซะเลย อยากจะให้หัดเลยนะคะ ให้คล้องไหม สอดไหมจากด้านนี้เป็นแบบนี้ นะคะ เวลาเราดึงไหมฝั่งเนี้ย ไหมมันก็จะลูดตาม นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องไปหมุนให้ปวดข้อมือนะคะ นี่คือเทคนิค คือถ้าใครทำไม่ได้ช่วงแรกอาจจะ ไม่ถนัดนิดนึง แต่ว่าพอทำไปนานๆแล้วก็จะรู้ว่า ดีมากค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาดึงไหมเห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปหมุนข้อมือเลย เราก็ตั้งไว้อยู่เฉยๆ ลายนี้ถ้าถักเป็นแล้วนะคะ จะไม่ยาก แต่ช่วงแรกอาจจะต้อง ต้องใช้ สมาธินิดนึง แต่ถักออกมาแล้วสวยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ จะทำลายพิกุลโบราณให้สาธิตลายพิกุลโบราณให้ให้ชมกัน นะคะ ลายนั้นก็สวยค่ะ เห็นลายยากๆอยากจะอนุรักษ์ไว้ ไม่อยากให้ หายไป นะคะ ลายพิกุลโบราณนั้นเวลาทำขึ้นมาจะหนานิดนึง อันนั้นอาจจะใช้ไหมสองพายสามพายหรือสี่พายก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นลายพิกุลแบบใหม่เนี่ย เอ่อ อยากให้ใช้ไหมสี่พายขึ้นไป เพราะว่า มันจะ เห็นไหมคะ ช่วงช่วงมันจะไม่ค่อยหนามากนะคะ บางทีเราอาจจะถักไปแล้วเอาใส่ไปปฏิบัติธรรม นะคะ เพราะว่าบางทีเมืองไทยเรานี่ไม่ได้หนาว มากเท่าไหร่ แบบบางใส่นอนก็จะสะดวกกว่าด้วยนะคะ ถ้าอากาศเย็นๆมาก นะคะ แถมเก๋ด้วยค่ะ สวยด้วย ต่อไปห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้พอสิบสองก็ ทีนี้เหลือห่วงสุดท้ายที่จะต้องจบนะคะ เราจะทำแค่สี่ห่วงเท่านั้นนะคะ เริ่มจากโซ่หนึ่งสองสามนะคะ ลงมา พันหนึ่งครั้ง สองแล้วนะคะ สามก็คือแทงเข้าไปรูเดิม หนึ่ง สอง จากนั้นก็คือรวบเลยค่ะ นะคะแล้วก็ปิดปิดแถวก็คือทิ่มเข้าไปในรู รูตรงนี้ นะคะ รูด้านบนแล้วก็ควัก ออกมา นี่คือจบแถวที่สอง นะคะ